ถัดมานะครับก็จะมาดูตัวอย่างข้อสอบปลายภาคนะครับปี 60 นะครับ เรื่องของการใช้เศษส่วนย่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถแตกเศษส่วนย่อยออกมานะครับ อยู่ในรูปของ a x ลบ3บวก b x บวก2นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ทำการนะครับหาค่า ab ก่อนนะครับ โดยการคูณไขว้เข้าไปนะครับ โดยนำตัวเนี้ยนะครับ ส่วนนี้คูณทั้งหมดของสมการนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ คูณกันนะครับ ก็จะได้ a คูณ x บวก2นะครับ b x ลบ3นะครับ ตรงนี้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการแก้สมการนะครับ ซึ่งนะครับอาจจะใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ก็ได้ หรือวิธีการแทนค่าก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ก็จะใช้การแทนค่านะครับ ก็สมมุติว่าแทนค่านะครับ x เท่ากับลบ2ลงไป นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น b คูณลบ2ลบ3ตัวนี้นะครับ แล้วก็7คูณลบ2ลบ11นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นลบ14ลบ11นะครับ แล้วก็ b คูณลบ2ลบ3นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ b นะครับ เท่ากับ นะครับ ค่าเท่ากับลบ25ส่วน5ลบ5นะครับ ซึ่งมีค่าเป็น5นะครับ ตัวนี้ค่า b สวยทีเดียวได้5นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการแทนนะครับ x นะครับ เท่ากับ 3 ลงไปนะครับ ก็จะได้นะครับ a คูณ3บวก2นะครับ แล้วก็7 3 21ลบ11นะครับ ก็จะได้10นะครับ เพราะฉะนั้น a เท่ากับ10ส่วน5นะครับ จะได้2นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอได้แล้วนะครับ ก็นำไปแทนค่า ab นะครับ นำ a ไปแทนค่าสมการแรก นำ b ไปแทนค่าสมการแรกนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะได้นะครับ 2ส่วน x ลบ3นะครับ แล้วก็ b 5ส่วน x บวก2อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทำการอินทิเกรตทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ 7x ลบ 1x ลบ3 x บวก2 dx นะครับ เท่ากับ2อินทิเกรต1ส่วน x ลบ3 dx นะครับ บวก5อินทิเกรต x บวก2 dx นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งค่าที่ได้นะครับก็จะเป็น2 ln นะครับ ตัวนี้จะเป็น ln absolute นะครับ ค่า integrate นะครับ x ลบ3อันนี้ใช้ตัวแปร u นะครับ ไม่ใช่แบบว่ามันจะเป็น ln เสมอไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่โจทย์กรณี แต่เผอิญ2อันนี้มันเป็น ln นะครับ บวก4นะครับ ก็ได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้ครับ